อ่าเดี๋ยวนะครับ เอาผู้รักษาประตูครับ เริ่มทำการแข่งขันครับระหว่างคลองลัง พบกับแม่หลวน แม่ลูกนี้เจอ เกือบไปแล้วครับเป็นการทักทาย การทักทายของสลายุทธ ทักทายแม่ลูกนี้ติดนะติดมือผู้รักษาประตูครับเอาละครับของลังระเบียงลูกขึ้นไปเอาติดมือผู้รักษาประตูอีกเหมือนกันนะเอาละครับผัดกันลุกผัดกันรับนะครับระหว่างน้ำทองไม่หลวนกับชมรม ฟุตซอลของลังนะฮะเอาเอากันเรียกกันง่ายๆนะฮะของลังนะของลังกับตลาดเทศบาลนะครับตอนนี้เอาละครับโคจรมาพบกันนะฮะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะทั้งรูปร่างและอายุนะ ลูกยังอยู่ในเท้าของอดิรุตอดิรุตส่งต่อส่งต่อให้กับอภิชัย ลูกนี้ก็ยังแย่งกันอยู่ครับระหว่างสลายุทธสลายุทธกลับมาให้ประชา ลูกหลุดมาเข้าเท้าของประชาประชาส่งเบาๆให้กับสลายุทธสลายุทธล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกยังไม่ส่งนะตอนนี้ ยังมองมาที่ยังมองมาที่ณัฐการณัฐการส่งกลับไปให้ประชาประชากลับให้ณัฐการอีกครั้งหนึ่งเอาละครับส่งต่อไปที่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบ อมรชัย อมรชัยส่งต่อครับลูกนี้เป็นยังไงผู้รักษาประตูออกมาตัดบอลได้ ส่งมาให้กับอนิรุตอนิรุตเอาละครับถูกร้านทองไม่หลวนนะฮะตัดกลับคืนมา ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะฮะ อากาศช่วงนี้เริ่มหนาวเหน็บนิดๆนะฮะ ส่งมาให้กับสลายุทธสลายุทธสลายุทธคืนนะฮะกลับมาที่ประชาประชาส่งแม่ ลูกนี้ไม่รู้กันคร อภิชัยให้กับนพดล มาลานทองแม่หลวดยิงทันทีครับโอ้โหโดยหมายเลขสิบ อมรชัยชูเงิน ยังนะครับลานทองแม่หลวดตอนนี้ลำเลียงลูกขึ้นไปทางด้านกาบขวาหาทางด้านริมเส้นขวาแล้วก็ถูกเอาถูกตัดไปแล้วครับโดยโดยยิงแล้วติดบล็อกของ ของหลังนะฮะแม่เรียกว่าเฉียดฉิวเลยทีเดียวนะครับ ดูบอลสนุกนั่งลุกสบายครับต้องที่สนามเทศบาล ตำบลกบินของเรานี่เองนะมีให้ประจำทุกปีนะฮะมีให้ท่านได้ชมกันทุกปี ปีละครั้งนะฮะ เป็นการส่งเสริมนักกีฬาฟุตซอลนะฮะ ให้ห่างไกลยาเสพติดนะฮะ ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ก็ยังไม่ไม่ผีผามนะฮะทั้งสองทีม จะหลอกนะลูกนี้จะหลอก ไม่ผ่านนะครับ ยิงทันทีครับลูกนี้แม่ ทุกอย่างนะฮะกีฬาฟุตซอลต้องจบด้วยการยิงนะครับ มาแล้วครับ อภิชัยอภิชัยแม่ถูกขาทองไปรวดตัดออกไม่ได้ ส่งมาให้กับประชา ประชากลับมาที่สลายุทธสลายุทธเพื่อส่งต่อเอากลับมาที่ประชาอีกครั้งหนึ่ง ผัดกันลุกผัดกันรับนะครับช่วงนี้ ยังไม่มีทีมทิ้งทีมใดเพียงพล้ำนะครับ แม่ลูกนี้จะส่งดักหลังมาแล้วครับ ทางด้านล้านทองไม่ลวนนะขอเวลานอก ท่านจะได้สิทธินั้นณบัดนาว ครับเดี๋ยวบทครึ่งเวลาแรกนะครับเดี๋ยวบทครึ่งเวลาแรกเราจะทำการแจกอ่าวันนี้นะเราจะทำการแจกพระนะฮะแจกพระ หลวงปู่ทวด รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะ ครับสำหรับวันนี้ถ้าใครไม่ได้นะฮะถ้าถ้าใครไม่ได้หลวงปู่ทวดนะฮะไปบูชาวันนี้นะฮะก็ถือว่า แสดงว่าพระไม่อยากอยู่กับท่านนะครับ เรายังมีอีกเยอะเลยนะฮะ แล้วครับมาชมการแข่งขันฟุตซอลกันต่อไปครับระหว่างร้านทองไม่ลวน อยู่ในชุดเสื้อสีขาวกางเกงแดงนะครับ วันนี้โคจรมาพบกันนะครับกับ ทองหลัง ใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะสำหรับในรอบนี้นะครับใครแพ้ ก็เก็บเสื้อผ้ากลับบ้านได้เลยนะฮะ ถือว่าแพ้และน็อกเอาท์เลยนะฮะ เราจะเอาผู้ชนะไว้เท่านั้นนะครับ เป็นรอบสามสิบสองทีมนะช่วงนี้ สามสิบสองทีมเราเตะหมดรอบนี้ก็จะเหลือเพียงสิบหกทีม ลูกนี้เป็นฟาวล์บันทึกครั้งที่หนึ่งของกอลังนะครับ แม่ลูกนี้เรียกว่าแม่ตัดออกไปเลยครับแม่ กลับให้กับหมายเลขเจ็ดยิงทันทีครับแม่ สูงยาวเข่าดีครับคนนี้ ชนะทิพย์แม่ ไม่ใช่เมสซี่เจนะฮะเจเพสนะ เมสซี่เจเนี่ย ไอชนะทิพย์นะฮะ หมายเลขสิบแปดนะฮะแต่คนนี้เบอร์เจ็ด เจเพส ลูกนี้ยังอยู่ในเท้าของณัฐการณัฐการไปไหนไปด้วยช่วยสองบาทเอาณัฐการกลับมาแย่งลูกนี้เข้าหลังครับผู้ตัดสินบอก โอเค อ่ามานี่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  มานี่มานี่เอออย่าดึงอย่าดึงนะถ้ามึงดึงครั้งที่สองกูให้ใบเหลืองเลยเนี่ย อันนี้เราแปลให้ฟังนะ อ่าสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กินลูกชิ้นนะกินลูกชิ้นหรือว่ากินอะไรกันแล้วแต่นะ ขอความกรุณาเมตตายาว อย่าโยนลงในสนามนะครับมันจะเป็นอันตรายนะครับ ไปแล้วครับณัฐการณัฐการเบรกแม่ ณัฐการจะเบรกแต่เบรกไม่อยู่ครับลูกหลุดออกไปทางด้านหลัง ลำเลียงลูกขึ้นมาใหม่ ทางด้านชมรมฟุตซอลคอลัง โดยหมายเลขสิบเอ็ดนพดลเอาแล้วครับนพดลถูกสลายุทธหลอกซ้ายหลอกขวาหลอกหน้าหลอกหลังล็อกซ้ายล็อกขวา โดยหมายเลขสิบยิงเลยเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้ อันนี้ลูก